เป็นแอดมินให้ผมด้วยนะ ไปเอาก่อน
บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
มามาลูก
รอครับรอรอเออรอเออรอรอกูนะกูได้เนาะ
เออครับรอครับ ครับ
เออ FC ก็รอเนาะ
พี่ไทโซ่
ครับ
ฮะ อะไรแม่ผมตอนจะทำผมตกใจหมดนะผมนึกว่าอะไร ผมก็ไม่ได้ผมก็จะถ่ายตามภาษาผม <laughs> ผมนึกว่าผมจะ <laughs> ไปเลย นี่ก็จะแต่งหล่อให้กับอาทิตย์นะครับผม
เพิ่นไปหาพ่อเพิ่นยัง
เขาจะเปลี่ยน
บ้านไหน
ลุคใหม่นะครับผมและทำเราจำแทบไม่ได้นะครับ
เพิ่นไปหาพ่อเพิ่นยัง
วันนี้นะครับผม
พ่อมา โอ้ยโทรศัพท์ค่อยนะมืดแล้วนี่
อาทิตย์จะเป็นคนใหม่นะครับ ด้วยการตัดผมนะครับ
ไปตามหลานครับ
ถอดออกเอานั่นออก
เอกกี้ซียูก็นำแบตเตอรี่นะครับ
โอ้ก็แสงมันเยอะ
ตัดผมนะ
มันไม่
สวัสดีนะ
ครับผม
เกี่ยว
เออ
FC ที่เคารพรักทุกทุกท่านนะฮะ
ครับ
ล่าสุดนะ วันนี้ครับครับคุณนายแจ๋ว
มามอบโอกาส ให้พี่เขานะ
เอ้ยคุณนี่ก็นี่ฮะ
โอ
มอบโอ้กาสนะคะก็มี
ย
นะฮะ
FC ใจดี
เอาส่งแล้วเบอร์สกินเฮดเนาะเบอร์3 เนาะ
นะต่อจากนี้ไปนะคะก็
ได้เบอร์ไหนก็ได้อ่ะลูกพี่
เบอร์3 โอเคเอามา
มี
ครับ
โอเคนะครับผม
พี่เอกนะคะ จะตัดผมให้เพื่อนนะสมัยยังเยาว์เนาะย้อนวัยอีกครั้ง
เดี๋ยวไว้นะครับ
เอาทรงเฝ้าบ้าน
30กว่าปีที่แล้วนะครับผม
โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ยัง
นี่นั่งใต้นี่นั่งเก้าอี้นะ
ได้ยังไงนั่งยังไง
เก้าอี้นี่ดิ
มูพวกว่าดี
เดี๋ยวมันมีที่คุมไหม
เอาอีหยังคุ้มแล้ววันนี้
เอา มันมีอยู่ในรถเอาใส่ละ
เออ
กุญแจรถบ่
โอ้ย
เดี๋ยวเพื่อนว่าจะหาสาวให้คนหนึ่ง
เขาก็ไม่รู้ว่าพี่มาอยู่บ้านเนาะ
เมียนค่อยก็เพิ่งมาอยู่บ้าน
เพื่อนเนี่ยเพื่อนโหดขนาดเลยเพื่อน
เพราะว่าพี่เอกก็เพิ่งมาเหมือนกัน
นี่ละเพื่อนกันเนาะไม่ทิ้งกัน
ต่างคนต่างมีภาระ
เออ
แมนต่างคนต่างหน้าที่
แหม
ครับ
เหมือนจะสิฮ้อนเนาะบัดนี้เนาะ
แต่ที่เอาแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย
เออเอาเป็นเรื่องสกินเฮดเพราะว่า
เอาบาดนี้
เอาตัดบ่
เอาตัดมึงไป
อ้าว
เอาแม่นบ่
เอ๊ะ
โมเมนโมเมนโมเมนโอ้ย
ให้อาทิตย์ตัดให้เหรอ
โอ้ย
แม่มาปั้นปากโดน
เออว่าไป
ตุ้มเอา
โลกไม่เนาะ
นะครับผมพี่น้อง
ตุ้มเอา
ผมเอาก็ได้ไม่ต้องอันนี้ดอก
เออผมพอให้เน็
นั่นล่ะ
ก็บ่ให้ผมบ่ถือเชื่อ
บไปในคอนะ
อ่า
นี่
เออเอา
หนีบขี้แร่ไว้
นี่ไป
โอ้ยเจียวเจียว
สวย เหลือ
เออ
แนวนี้ละ มา
พร้อมแล้วก็ไป
ผมเลยก็ลุยนะครับผม
เอาส่งเผาบ้านเนี่ยแถทางกลางออก
ไม่ล่วง
เบอร์ 3เบอร์3เลย
กับพ่อ
เบอร์3นะ
ครับ
เพิ่นสิว่าหมู่นี้มาแกล้งกูหรือมาเฮ็ดหยัง
เออ
เฮ็ดรับจ้าง
เอาไว้
แถ
เอาเบอร์ไหนเบอร์3นะ
จ้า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 
ถูกนะ
เอาไว้นะหูนะ
เอาไปใช่ไหม
เออหูเอาไว้
เอาหูไว้อยู่บ่
เออ
แถทางกลางก่อนเด้อ
เอาออกเลยบ่
ฮะ
แถกลางจู๊ดเป็นจังซี่ก่อน
นี่ก่อนบ่
เอาออกเลย
เอาก้ม
กับพ่อเลยบัดนี้
อ๋อกลมลงกลมลง
ก้ม
นี่ไม่เคยก้มหัวให้ใครนะพี่น้องนะ
ว้าพี่น้องเอ้ย
นอกจากช่างตัดผม
อ่า
โอ้ยรอแล้วปะนี่
เฮ้ย
ผมมันคือแข็งเดี๋ยววะ
ผมหนาโพด
เอา
จักปีเลยนี่3 เดือนบ่
อ๋อก็
โอ้โดนเลยดิ
เออล่ะ โอ
ปาเสียงคือ้เป็นตาหัวโลนแท้
ยรอ
โอ้
สำนีก็จำไม่ได้แล้วครับผม
มีเหาวะนั่นมีเหาวะ
ไม่ไผ่นี่
บ่มี
มีอยู่ครับ
มีแต่เห็ด
เบิกสนี่ก็จำมาที่
เพิ่นก็รับมุกดีแท้พี่น้องเอ้
เอาพอแล้วบัดนี้
ฮะ
ย
พอ
พอแล้วงามแล้ว
พอแล้วบ่อันนี้
ว้าย
เครื่องตัดมันคือ
เนาะ
ผมแข็งนะครับ
จังเป็นตะเมื่อยแหละ
โยกมันเป็นจังซั่น
มันอืดอะ
เครื่องตัดมันคือบ่มีเสียง
อ๋อผมหนาไง
รอแป๊บนึง
เอาแล้วเริ่มไม่ไว้ใจแล้ว
เอาแล้วก็
เข้าแล้ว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 มีงานเข้าแล้ว
เอา
ว่า
มีงาน
สอบแล้วบัดนี้
ฮะ
ไป
เจาะน้ำมัน
เครื่องตัดผมก็
อีหยังบัดนี้
พี่น้องพี่น้อง
เอ
เออคือเนี่ยบัดนี้
้ย มันต้องแบบนี้นะแม่เฮ้ย อ้าวบัดนี้แล้ว
อืม
งานแล้วจบบานนี้
พอ
ไป
โอ้ม
เออ
อาหารมาดูบัดนี้
หันหน้ามาดู
เดี๋ยวตัด
เย้แจ๋ ตัดเพิ่มไปก่อน
นี่บ่
พี่เอก
ฮะ
รับชมเพื่อความบันเทิงคลิปนี้
แม่นอย่าไป
เออ
ทำบุญก็อย่าไปเครียด
ให้เพื่อนได้มีหัวแน่เนาะอายเนาะ
เออ
มีหัวน้ำกันเนาะ
เพิ่นก็มีได้หัวนะเขาบ่มีว่าบ่เห็นหางเพิ่นเด้
หัว55นี่แหม
อ๋อนึกว่ามีหางมีหัวเด้อ
หัวเราะนี่แหม
เป็นทั้งช่างไฟเป็นทั้งช่างตัดผม
มาสร้างความ หัวเราะเนาะ
สร้างความฮา
สร้างความรำคาญ
สร้างความบันเทิงในคลิปนี้นะ
รอแล้วรอแล้ว
พ่อผมให้ทำนี่
ปกติแกก็ไม่มีเพื่อนคุยเนาะเราก็คุยแกก็ดีใจละ
โอ้เก่งโน่ช่าง
โอ้เอ้ยจังสิก็งามนี่
ไฟ เห็นนี่เลย
เจ้าว่ะ เจ้าว่ะเจ้าว่ะ
ฮะ
โอ้ได้การ
เจ้าอ่ะ
เออเจ้าเจ้าเจ้าเออเออ
คือเด้คือเนาะ
ไม่
กระจกให้เพื่อนซองนี่
เด้อ
ก็อะไ
กระจกให้เพื่อนซอง
เอาเบิ่งเด้อเด้อ
ร
เอาซอง
เออ
ต้องเบิ่ง
นี่วะ
เอาบ่เอาจังซี่เนาะ
เอาบ่ส่งอยู่น่ะ
เออ
โอ้ก็ลองดูตามนี้นะ
เอาออกบ่กันไปนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
ครับผม
ตะ
แหมรอจะละเชื่อมันนี่ละ
เพิ่มด้วยมาให้ไปเอาหมดเนาะ
ก็นี่นะพี่ตัด
กดมา
เบอร์สองไว้รองทรงเองเว้ย
ตัดแล้วนะที
ขัดใจเจ้าตัว
เอาไว้รอง
เห็นไปหนึ่งไปผม
อย่าง
อันนั้นมัน
มีดมาเอาหนึ่ง
อืม มันสั้น
มันเป็นพระ
เป็นพระ
อย่าดีเด้เราตัดหูออกเด้
เออหูหายเลย
หัวเราะหลายหูรุดได้นี่เลย
แล้ว
เดี๋ยวมันดับก็มันดับมัน
อืม
ใกล้แล้วนี่
อีกยังตัดให้ไหม
นั่น
นั่น
ปักรวมปักรวม
รับไปแล้ว
ปักรวม
ช่างมันจะได้ชุกไปน้ำ
เราไม่รู้เรื่องเลย
ตัดหูออกได้ดิ
เออ นี่จบเลยนี่
เจอแล้ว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 รอแล้วรอแล้ว
สวยแล้วนี่จะเอาอะไร
แล้ว
รอแล้วรอแล้ว
มากมายเดี๋ยวใส่เบอร์2แถวตีนมันนี่ก็สวยแล้วนี่ หรือว่าเบอร์ 2บ่
เฮ้ยแค่นี้ก็เบาแล้วเนี่ย
เบาแล้วบ่
ไม่
เอา
แล้วเราก็เสริมข้างล่างมันเป็นรองทรงไป
มองข้างหลังออกจังหน่อยข้างหน้าพอแล้ว ข้างหน้าพอดีงามแล้วนี่ ข้างหน้างามแล้ว
เปลี่ยนเบอร์บ่
เอาทางหลังเลยล่ะ
เอาเบอร์หนึ่งเบอร์สองอะไรเลียให้มันเป็นรองทรง
เบอร์หนึ่ง
ไปเบอร์หนึ่งไปอีก
ใช้คำว่าเลียเลยนะฮะบ่าวไดโซ่นี่
เลียเอาลิ้นเลียนี่จะเอาใบมีดเอาใบ
เลีย
กรรไกรเลียนี่จะเออ
ชอบเลีย
ไออาทิตย์ชอบเลียนะนี่
มา
เออเด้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 
ข้างหน้างามแล้ว มันจะขางมัน
ไม่ใช่
ใช่ใช่
ข้างหลัง
อืมอืม
รอเลยคราวนี้ สงสัยแมวจำไม่ได้เลยเขาเป็นห้องแมวจำไม่ได้เลย
แมว
เออใครนี่
แมวตกใจ
แมวสองตัว
จำแทบไม่ได้เป็นว่า
แมวสองตัวจื้อไม่ได้เนาะ
แมวหนีออกจากบ้านแล้วปะนี่
<laughs>
แมวงงว่ะ
แมวงงอาทิตย์คนเดิมหรือเปล่านี่ใช่ป่ะ
หนาว
เออ
ตอนนี้ก็ กำลังแปลงโฉมให้นะ
เสริมรอ
อ่า
ผู้สาวขี่รถมาไกลไปไกลมาเห็นจำบ่ได้แล้ว
จำไม่ได้เลยครับ
โอ้ โบ
อะไรวะ
เทไป
สต็อปเป้ปะโจ
ดูเบื้องหลังการถ่ายทำเนาะเบื้องหลังการถ่ายทำลำบากแค่ไหนนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมสีหายด้วยนะครับ ด้วยความลำบากนะครับทางมือทางเท้า
นั่นเด้อ
โอเคนะ FC ทุกท่านนะ
ไม่อยู่นิ่งนะครับผม
ใช่
ก็เป็น
พอ
โอ้เฮ็ด
นะ
ไหน
เอาอีกวะ
จำแทบไม่ได้
เอาตีนมันอีก
ครับ
อาทิตย์คนเดิมหรือเปล่านี่
หน่อย
หันหน้ามาหันหน้ามาพี่
โอ้โหจำแทบไม่ได้คนเก่าหรือเปล่านี่
หันหน้ามาข้างนี้ไม่ได้วะนี่
หล่อจังเลยรอจังเลยนะจ๊ะนะจ๊ะเฮ้
โอ
้ลงไงเบาหัวเนาะ
ครับ
เบาหัวเขาเยอะ
โอ้
จำแทบไม่ได้นะครับผมพี่น้อง
จื้อไม่ได้ผู้สาวจื้อไม่ได้ละวันนี้
ใช่อาทิตย์คนเดิมหรือเปล่านะครับผม
น่ะไม้อัน
กลมเลย กลมยังไง
อันนี้นะครับเพื่อนตัดผมให้เพื่อนนะครับผม คำว่าเพื่อนไม่มีคำว่าลืมไม่ทิ้งกันนะครับเพื่อนไม่ทิ้งกัน นะครับภาพน่ารักภาพหนึ่งนะครับผมพี่น้อง
ใช่
เพื่อนให้มันมีแต่ผู้หญิง ผู้หญิง
โอ้ บอกมีเพื่อนผู้หญิงคักแล้วเนาะ แบ่งให้บ่าวเซโซ่เนี่ยให้บ่าวกันเลย
ไปน้ำกันไหนสองคนไหน
บ่
ไป ซื้อหมูซื้อหยังไป
บ่แต่ก่อนบ่
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แม่นอยู่ครับ
เออ รอเจ๋วเจ๋วนะครับผม ความรอไม่ปราณีใคร
อันส่วนมะนาวหั่นนี่
โอ้
ที่ว่าเพิ่นได้ อบตที่เลข
เราต้องเปลี่ยนใบ
เออ เอามีกวาดปัดเลยดิ ยายใช้มีกวาดเลย
มี
เอาผ้าเช็ดเอาหน่อย
แปลงมาล่ะแปลงกุฏิเนาะแปลง
นะมีกวาดอ่ะ
ว้าวพอแล้ว
เอามีกวาดปวดเลย
เป็นขาแล้วนะ
ยังเด้ อาบน้ำจับเดี๋ยวจับอาบน้ำไม่ได้เด้อ จับอาบน้ำพอห้องเด้อ
500-600
ครับวันนี้ก็มาแต่งรอให้กับบ่าวอาทิตย์นะครับผมเพิ่น
เอาเลย แม่เดินมาแล้วไหม ป้าหินลับเพิ่นนะยังใช้โบราณอยู่เด้อนี่
ให้เพิ่นลอยให้เพิ่นหน้าฮ้อนนะครับผมไปผมยาวกับฮ้อนครับอากาศ
โอ้ตั้งนานแล้วครับนั่นน่ะ
เอาได้นะครับผม ตัดผมมันก็สิโล่งครับนี่สิเย็นหัวนะครับผม
เศร้าใส่แล้วบ่นี่พี่
ไม่
ขาดหูขาด
โว้
เอาหูเพิ่นออก
จนเอียงหนีติ
เอาไว้ยัง เหรอ
ยังได้ค่าเลย
เอาออกรถหูนั่นน่ะ
ปาโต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 
เออ
เฮ็ดหยังคือสิตัดหูกันเลยบ่
เออ เพื่อนนี่แม่นบ่บางดีเพื่อนเลย
มันบ่แม่นเพื่อนนะแบบนี้เนาะ
เพื่อนกัดหูเพื่อนแล้ว
ฮะสิตัดหูเลยบ่
ตัดหูกันแบบนี้มันบ่ไหวเอ๊ะ
เออ
อืมตัดหูกันตัดแล้วเนาะ
เออ
งูมันบ่ฟังเลย
ตัดกาวออกแล้วเนาะเอาใจเนาะมูออกให้
เฮ้ยพี่ อู้เลือดจนไหลแม่พี่
ฮะเลือดไหลเลยบ่
เออเฮ็ดบาป
เออ
บ่เป็นหยังครับ
พี่เองแม่
เลือดกรุ๊ปบีบ่ที่เลือดหายากดังๆตอนนี้
เลือดกลุ่มไหน
เลือดกรุ๊ปบีเลือดกรุ๊ปบีเพิ่นว่า ใน YouTube ดังเป็นร้อยล้านวิวเลย
บอก
เดี๋ยวสิลงให้แท็กเลยเลือดกรุ๊ปบี
อืม
เกาะกระแสแล้ว
เสียดายไม่ได้อยู่ในกลุ่มบี
เราเกาะกระแสเลยเรา
ผมคือบ่มีกบเหรอ
นั่นแหละ
ฮะ
แม่มาแต่ไหน
บ่
เอาคือบ่มีกู
อ๋อไฟมีเนาะกรุ๊ปน้องมีมันละกรุ๊ปอ่ะ
มาแต่เฮือน กินข้าวเที่ยงแล้วบ่
โอ้รอรอเลยรอเลย จำแทบไม่ได้ครับพี่น้อง
อืม อืม
โอ้โห
คนละคน
อะไรก็จะหลอกขนาดนี้นะครับผม
คือบ่เอาส่งเข้าบ้านเลย
นั่นคือบ่ส่งเข้าบ้านนะ
นี่เด้เผาบ้านคือกันแล้วนี่ก็ได้
โอ้โห ทรงนี้ทรง
หูก็สิเฮ
สกินเฮด รองทรงยกสูง
อืม
เออ
ใจเยื่อเลย
เอ้ยไม่ต้องห่วงกูเฮ็ดให้รอสุด
โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ
เออ
ไป
สรุปว่าอาทิตย์เป็นคนใหม่ครับจำแทบไม่ได้นะครับผมรอคุณนะคุณนะครับ
ผู้เฒ่า
สวัสดีครับ
มีการ